สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิว Men Denim Short นะคะ ขาสั้นผู้ชายค่ะ รหัสสิงโตนะคะ สี่สิบห้า กิโลค่ะ กระสอบราคาถูกต้นทุนเฉลี่ยในกระสอบตัวละประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทค่ะคุณพี่ขานะคะ ตัวนี้จะเป็นชายล้วนทั้งกระสอบค่ะ พี่ๆท่านใดอยากดูคลิปรีวิวเต็มของกระสอบรหัสนี้พี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลยนะคะ จะบอกเลยว่า Wrangler Levi's Dockers Tommy Dickies Carhartt Old Navy นะคะ มีปนเยอะมากเลยพี่จ๋านะคะโอ้ยอะไรเนี่ย Dickies สีเข้มมากเลยอะ Carhartt โอ้ยมีเอ่อมี True ด้วยนะ True Religion นะคะ Lee ก็มีนะคะ ชายล้วนพี่จ๋าตัวนี้เป็นชายล้วนทั้งกระสอบนะคะ สี่สิบห้า กิโลประมาณ อ่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะ โดยประมาณนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราตัดรีวิวกันเยอะมากเลยค่ะ งานตัวนี้นะคะ Root เอช แอนด์ เอ็ม Wrangler เราตัดรีวิวกันเยอะมากค่ะ งานตัวนี้นะคะ ตัดกันโอ้โห เกิน สิบ กระสอบ ยี่สิบ กระสอบแล้วค่ะ ตัดรีวิวเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้มั่นใจในงานนะคะว่า รีวาย งานเนี่ยสวยจริงๆนะคะ Wrangler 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 พี่ๆท่านใดนะคะ อยากดูคลิปรีวิวเต็มของรหัสนี้นะคะ พี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลยนะ หนูบอกเลยว่างานตัวนี้เป็นกระสอบราคาถูก แถมได้ยี่ห้อเยอะ แล้วก็เป็นงานชายล้วนทั้งกระสอบนะคะ ไม่มี ไม่มีหญิงผสมนะคะ งานตัวนี้ชายล้วนทั้งกระสอบเลย Wrangler Wrangler เอช แอนด์ เอ็ม Wrangler สี่สิบห้า กิโลนะคะ จำนวนก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะ เอช แอนด์ เอ็ม True Mossimo งานสวย confirm ที่จ๋ารหัสสิงโตตัวนี้นะคะ โอ้โห เลิศ สอบถามทางไลน์หรือเพจ เฟซบุ๊ก ได้เลยนะคะพี่ขา อ่า สวัสดีค่ะ